ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานครับปี 2547 หรือ
เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวน้ำ
49 นี่แหละ ผมจะขึ้นเหนือแล้วผมก็มาที่เชียงคานเชียงคานวันนั้นกับเชียงคานวันที่ 19 มกราคม 66 67 เนี่ยต่างกันลิบลับเลยครับ สภาพที่ผมเห็นตอนนั้นไม่มี แต่ที่ผมสะกิดตาเพราะว่าผมเป็นคนชอบทานอาหารสไตล์นี้ก็คือเกี๊ยวน้ำครับ นี่ก็ขายมา2 ปีแล้วครับดูรสชาติหน้าตานะครับ ที่จริงมันไม่ได้อร่อยที่พ่อครัวนะครับมันอร่อยที่แม่ครัวนะครับ เขาตอนเขาห่อเนี่ยเขายิ้มไปด้วยนะครับเขาอาจจะบอกห้องว่า I love you I love you ก็ได้นะครับมันก็เลยทำให้หน้าตาออกมาดูดีครับอย่าลืมชามเท่าไหร่นะ
อ่า50 บาทครับผมแต่ว่าขายแบบคุณภาพครับก็คือแน่นๆเลยน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปสาหร่ายครับ
50 บาทนะครับ เกี๊ยวน้ำสาหร่ายท่านผู้ชมมาเที่ยวเชียงคานนะอยู่หน้าเชียงคานเกสต์เฮาส์นะราคาถูกมาก50 บาทไปซื้อในห้างสิอันนี้90 บาทได้ไหมนี่อันนี้คนกันเอง
ครับ
ถ้าเขาบอกว่าดูรายการผมนะ
ครับ
แถมฟรีให้อีกเลยนะ
ได้ครับผมได้ครับ
ท้าวไซย คำเลาะทีวีพบกับท่านทุกวันในคลิปที่ท่านจะต้องชอบโอเค
<laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขายดีๆนะครับ